รู้สึกภาคภูมิใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ครั้งหนึ่งในชีวิต ผมได้มีโอกาสได้เป็นผู้อัญเชิญพระมหามงกุฎและฉัตรบริวาร และผมจะตั้งใจทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด ให้สมกับการที่ได้รับเลือกเป็นตัวแทน และในฐานะลูกพระจอม
รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้อัญเชิญพระมหามงกุฎและฉัตรบริวาร และรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในขบวนอัญเชิญอันทรงเกียรตินี้ ผมจะตั้งใจทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ให้สมกับการที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้อัญเชิญพระมงกุฎครับ
รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้อัญเชิญฉัตรบริวารในพิธีประดับไทและเข็มพระมหามงกุฎ เพราะตำแหน่งนี้ไม่ใช่ใครทำก็ได้ และเมื่อได้รับคัดเลือกแล้วก็ต้องทำออกมาให้ดีที่สุด ให้สมกับตำแหน่งอันทรงเกียรติ ครั้งหนึ่งในชีวิตลูกพระจอม
รู้สึกภูมิใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในพิธีประดับไทและเข็มพระมหามงกุฎ เพราะตำแหน่งผู้อัญเชิญเป็นตำแหน่งอันทรงเกียรติ เป็นตำแหน่งที่ทุกคนใฝ่ฝัน กิ๊กอยากจะขอขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่าน ที่ได้ให้ความไว้วางใจรับคัดเลือกให้กิ๊กมาเป็นตัวแทนค่ะ
ผมรู้สึกว่าหน้าที่ผู้อัญเชิญพระมหามงกุฎมีน้อยคนนักที่จะได้มาเป็นตัวแทน ผมรู้สึกภูมิใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของพิธีนี้ และรู้สึกโชคดีที่ได้มาเป็นตัวแทนในพิธีอันทรงเกียรติ ผมจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด ให้สมกับครั้งหนึ่งในชีวิตของการเป็นลูกพระจอมครับ
รู้สึกภูมิใจและเป็นเกียรติมากครับ ที่ได้มีโอกาสมาทำในหน้าที่อันยิ่งใหญ่ อย่างการเป็นผู้อัญเชิญในปีนี้ และมันยิ่งทำให้ผมรู้สึกว่าผมโชคดี ที่ผมได้เข้ามาศึกษาในสถาบันแห่งนี้ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับ
รู้สึกภูมิใจและเป็นเกียรติที่ได้เป็นหนึ่งในตัวแทนอัญเชิญฉัตรบริวารครั้งนี้ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์และพี่ๆทุกๆคนที่ให้โอกาสดีๆ ครั้งนี้ค่ะ และจะขอทำหน้าที่นี้อย่างเต็มที่และดีที่สุด ให้สมกับที่ได้รับคัดเลือกในการเป็นตัวแทนครั้งนี้ค่ะ
รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้รับเกียรติอันสูงสุดครั้งหนึ่งของชีวิต ที่ได้มีส่วนร่วมเป็นผู้อัญเชิญฉัตรบริวาร ขอขอบคุณอาจารย์ที่ทำให้แป๊บได้มีโอกาสทำหน้าที่ตรงนี้ค่ะ